กัน อะไรบิง ชิ้นที่หนึ่งเท่าไหร่เฮ้ย ชิ้นที่สอง M8 ต่อไปสองอัน โอ้โห สัสชิ้นที่สี่เท่าไหร่ 2M ชิ้นที่หกอะ M8 อ่ะต่อมา1 เมตร โอ้โห เกลือไม่เนี่ยกีเนี่ย โอ้ สี่แถวเลยเหรอ โคตรพ่อมึงนะครับ แล้วนี่ไปเท่าไหร่นี่สี่ โอ้ไม่น่ามายุ่งเลย โอ้ ไม่น่ามายุ่งเลยเฮีย โอ้
พ่อหม้อ
เอา เฮ้ย ไฟท้ายไอ้เหี้ยเฮ้ยไฟท้ายยันแม่โคตรคุ้ม เหี้ย ไฟท้ายเฮ้ย คุ้มแล้วกู รับไปละกัน
นะครับเสร็จนะครับ
ไฟท้ายเฮ้ยเท่าไหร่เนี่ย แบบหล่อไฟหน้าไฟท้ายมีขายเหรอ อ๋อนี่ไงไฟท้าย เฮ้ยไฟหน้า แบบหล่อไฟท้ายเอ้ยนี่ไงไฟท้าย เนี่ยนะเฮ้ย100 กว่า M เลยเหรอ เฮียเอาจริงอ่ะเฮีย ไอ้สัส เฮีย เกินไปเปล่าไอ้เฮีย ไอ้สัส เฮียไอ้นี่เรามีสองอันด่ะ129M ด่ะ เ
มึงเหมือนคนโรคจิตเลยมึงรู้ตัวไหม
เอาไอ้เฮียมันไอ้เฮีย100 กว่า M เลยเว้ยเพื่อนตอนแรกกูว่าแต่แค่ เดี๋ยวกูแคปก่อนตอนแรกกูว่าแต่40-50 M ไอ้เฮียร้อยกันเฮ้ย ได้กำไร100 M หม้อโล่งอ่ะไอ้เฮีย